สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมเดี๋ยวช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจว่ากันในเรื่องของการสำรวจความเสียหาย ในส่วนที่เป็นพื้นที่การเกษตรนะครับหลังจากที่เกิดปัญหาอุทกภัยขึ้นมาเดี๋ยวพูดคุยกับคุณธิติ โลหะปิยพันธ์ผู้ช่วยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับวันนี้เรื่องของอังกฤษเตรียมที่จะยกเลิกภาษีน้ำตาลในน้ำอัดลมนะครับ พูดคุยกับนายแพทย์ดนัยทีบันดานายแพทย์ทรงคุณวุฒิสาธารณสุขนิเทศกระทรวงสาธารณสุขอันนี้ก็จะเกี่ยวพันกับประเทศไทยเราด้วยเพราะว่าเราก็มีแนวคิดดังกล่าวอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อเป็นการปกป้องสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันวันนี้ธนาคารออมสินครับได้ออกมาตรการ ผ่อนบ้านดีมีเฮนะครับซึ่งจะเป็นมาตรการเพื่อปรับลดวงเงินงวดเป็นการให้ความช่วยเหลือกับลูกค้าสินเชื่อเคหะของธนาคารนะครับโดยจะมีการปรับลด จากเดิมเงินต้นหนึ่งล้านบาทนะครับที่เคยชำระเดือนละ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทก็จะเหลือเดือนละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลานานหนึ่งปีด้วยกันหรือว่าสิบสองเดือนนะครับซึ่ง มาตรการนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าของธนาคารที่ไม่มีปัญหาเรื่องหนี้ค้างชำระนะครับไม่เคยทำการปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วก็ไม่ได้อยู่ระหว่างการเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของทางธนาคารหรือ ไม่เป็นผู้ที่ขอสินเชื่อเคหะเพื่อซื้อที่ดินแล้วก็เตรียมปลูกสร้างอาคารนะครับ ผู้ที่มีผู้ที่จะขอสินเชื่อดังกล่าวนั้นผู้ที่เข้ามาตรการดังกล่าวนั้นนะครับสามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์ของท่านแล้วก็ลงทะเบียนขอร่วมมาตรการได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ซึ่งเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับก็ให้ติดต่อกับทางธนาคารออมสินสาขาที่เป็นเจ้าของบัญชีของท่านนะครับเพื่อจะทำนิติกรรมสัญญา ให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับซึ่งหลังจากครบกำหนดมาตรการปรับเงินงวดแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องกลับไปชำระเงินงวดตามสัญญาเดิมภายใต้หลักเกณฑ์ที่ธนาคารได้กำหนดเอาไว้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับจำนวนหนึ่งรางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการ ด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านนะครับมาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้ช่องทางแรกเป็น เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดี วันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่า เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับก็นำเสนอสินเชื่อเคหะ จี เอส บี Premier Home สำหรับผู้ที่สนใจบ้านในระดับพรีเมียมนะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อตั้งแต่สิบล้านบาทขึ้นไปสามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับหมดเขต วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอนำสินเชื่อนำเสนอสินเชื่อเคหะ จี เอส บี Premier Home นะครับสำหรับผู้ที่ สนใจบ้านในระดับพรีเมียมโดยจะได้รับวงเงินตั้งแต่สิบล้านบาทขึ้นไปนะครับสามารถยื่นขอได้แล้วหมดเขตวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อเคหะ จี เอส บี Premier Home ของธนาคารออมสินซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับผู้ที่สนใจบ้านในระดับพรีเมียมเนี่ยนะครับ จะให้วงเงินสินเชื่อขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่นะครับขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจาก จังหวัดนครสวรรค์ครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุรพลชำนาญเวชนะครับเอาละครับช่วงนี้ ช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการสำรวจความเสียหายในพื้นที่การเกษตรนะครับกับคุณธิติโลหะปิยพันธ์ผู้ช่วยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณคุณธิติครับ คุณธิติครับ
คุณพิรพัฒน์ครับ
ได้ยินนะครับได้ยินผมเสียงผมชัดเจนนะฮะ
ครับได้ยินชัดเจนครับผม
ครับเอาละครับเราในส่วนของกระทรวงเกษตรเนี่ยเราจะเริ่มต้นยังไงดีสำหรับพื้นที่การเกษตรฮะ
อ๋อครับถ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตคุณพิรพัฒน์เรียนเรียนสถานการณ์ในภาพรวมนิดนึง
เอาเลยฮะเอาเลยฮะเอาเลยครับเอาเลยครับ
ครับผมครับตอนนี้เนี่ย ในในในช่วงปีนี้เนี่ยจริงๆในช่วงตั้งแต่ต้นปีช่วงฤดูฝนมาครับตั้งแต่พฤษภาคมเนี่ยก็ก็สถานการณ์ฝนเป็นปกตินะครับก็มีช่วงภัยอุทกภัยอยู่บ้างแต่พอดีในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยครับเอ่อเราได้มีมีฝนตกอย่างต่อเนื่องเลยทั้งอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทั้ง
ครับ
อิทธิพลของพายุดิเปรสชันมู่หลานนะครับแล้วก็เป็นมีร่องมรสุมพาดผ่านด้วยก็ต่อเนื่องมาเลยตั้งแต่วันที่สองมาจนถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือก็คือในรวมถึงวันในวันพรุ่งนี้ด้วยเนี่ยก็เลยทำให้มีสถานการณ์สะสมมาตอนนี้เนี่ย พื้นที่ประสบอุทกภัยนะครับเอาเป็นภาพรวมก่อนนะครับทั้งหมดเนี่ยห้าสิบหกจังหวัดนะครับตอนนี้เข้าสู่
ฮ่าฮ่าฮ่า อันอันนี้ทั้งประเทศเลยนะฮะห้าสิบหกจังหวัดนะฮะ
ทั้งประเทศเลยนะครับครับห้าสิบหกจังหวัด
ครับครับ ครับ
ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติละสามสิบห้าจังหวัด
ครับ
นะครับยังยังมีอุทกภัยที่ยังประสบกันอยู่เนี่ยอยู่อีกประมาณยี่สิบเอ็ดจังหวัด
ครับ
ครับ แล้วก็ทีนี้พอเป็นผลกระทบด้านการเกษตรแล้วครับเข้ามาในพื้นที่การเกษตรเนี่ยตอนนี้เนี่ยขออนุญาตนำเรียนเป็นเป็นด้านๆไปนะครับ
ฮะฮะ
ในในด้านพืชเนี่ยตอนนี้เราได้รับผลกระทบอยู่ทั้งหมดสี่สิบห้าจังหวัดครับ
ครับ
ก็จะอยู่ในภาคเหนือสิบหกจังหวัดก็คือเกือบเกือบครบทั้งภาคเลยครับขาดแค่นครสวรรค์นั่นเอง
ครับ
ครับพื้นที่จะปริมาณฝนครอบคลุมทุกพื้นที่จริงๆในภาคเหนือนะครับ
ฮะฮะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย หรือภาคอีสานเนี่ยก็จะมีได้รับผลกระทบสิบห้าจังหวัดเลยนะครับจากที่
อืมครับ
ครับ ภาคกลางนี่ก็ครึ่งเดียวครับจากยี่สิบหก
ครับ
จังหวัดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบ สิบสาม จังหวัด แล้วก็ภาคใต้ช่วงนี้เอ่อช่วงนี้ยังยังไม่ได้เข้าช่วงฤดูฝนของภาคใต้นะครับ
ฮะ
ก็จะได้รับผลกระทบแค่จังหวัดเดียวครับ
ครับจังหวัดอะไรครับ
นะครับตอนนี้เนี่ย เป็นจังหวัดภูเก็ตครับผม
ภูเก็ตนะอ๋อภูเก็ตเขาโดนฝนหนักเหมือนกันนี่ฮะพูดถึงว่าอืม
ครับใช่ครับเพราะว่าภูเก็ตเนี่ยจะได้รับอิทธิพลจากทางฝั่งด้านด้านเอ่อด้านพม่านะครับด้านทางด้านนู้นที่มีที่มีพายุเข้ามานะครับจากทางฝั่งอ่าวเบงกอลนะครับ
ครับ ครับครับ อันนี้เป็นด้านพืชนะฮะ
ครับแล้วก็ ครับอันนี้ด้านพืชครับตอนนี้เกษตรกรเนี่ยได้รับผลกระทบไปประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน รายครับ
อืมครับ
พื้นที่ก็ประมาณ แปดแสน กว่าไร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เร่งแล้วก็หลังจากที่ปริมาณน้ำลดลงแล้วเนี่ยเราสำรวจความเสียหายแล้วเนี่ยก็พบว่าเกษตรกรเนี่ยตอนนี้ได้มีความเสียหายอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่ารายนะครับพื้นที่ก็ประมาณหมื่นกว่าไร่นะครับก็จะมีส่วนใหญ่ก็ยังเป็นยังเป็นข้าวอยู่นะครับ
ครับ อ๋อเป็นนาข้าวนะฮะอืม
ก็เรา ครับแล้วก็เร่งการช่วยเหลือไปแล้วครับบางส่วนเราถ้าสามารถที่จะดูแลแล้วก็เร่งความช่วยเหลือไปได้แล้วในตอนนี้ช่วยเหลือไปได้แล้วประมาณเจ็ดสิบห้ารายครับ
ครับ
ครับในส่วนของของกรุงเทพเองก็ในด้านพืชก็มีผลกระทบที่อยู่ที่เขตลาดกระบังนะครับ
ฮะฮะ
ก็มีผลกระทบไม่มากนักครับ
ครับก็ยังทำนากันอยู่บางส่วนนะฮะไม่ได้เยอะอะไร นะครับแต่ก็ต้องช่วยเหลือกันทีนี้อย่างอย่างอย่างแต่ละภาคแต่ละภาคมันจะมีรายละเอียดไหมฮะโดยเฉพาะภาคที่เขาจบเรื่องคือเขาจะเป็นฤดูกาลของเขาใช่ไหมฮะภาคไหนจบไปแล้วนะฮะคุณธิติฮะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ ช่วงช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวเป็นช่วงเก็บเกี่ยวอยู่นะครับอย่างอย่างเอาเฉพาะจุดที่จุดที่น่าจะมีปัญหาจุดที่น่าจะมีปัญหาอย่าง
ฮะ
อย่างทุ่งลุ่มเจ้าพระยาครับเขตทุ่ง
ครับ
ลุ่มต่ำเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเนื่องจากตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราเอ่อมีมีปัญหาว่ามีฝนตกแช่อยู่ในพื้นที่ของภาคกลางเยอะนะครับแล้วก็เอ่อเลยกลายเป็นว่าเป็นพื้นที่รับน้ำนองเนี่ยปีนี้ก็เลยได้คุยกับเกษตรกรแล้วก็ปรับปรับระบบการผลิตแล้วตอนนี้เราปรับระบบการผลิตเนี่ยทั้งสิบเอ็ดทุ่งที่ที่เป็นทุ่งเจ้าพระยาแล้วก็ทุ่งบางระกำที่พิษณุโลกนะครับก็คือเอ่อเราส่งน้ำให้ก่อนแล้วก็ให้เกษตรกรผลิต
ครับ อืม ฮะ
ครับมีการมีการปลูกข้าวก่อน
อ่าอ่าครับครับ
นะครับก่อนที่จะมีฝนมา
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งล้านกว่าไร่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเก็บเกี่ยวเกือบหมดแล้วครับเหลืออีกแค่ประมาณแสนไร่แสนกว่าไร่เนี่ยก็คาดว่าจะเก็บเกี่ยวหมดภายในสิ้นเดือนนี้ครับ
ครับ สิ้นเดือนนี้ก็อาทิตย์หน้าดิฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม <laughs> อาทิตย์หน้าอีกไม่กี่วันแล้วก็น่าจะทันใช่ไหมฮะยังพอได้อยู่
ใช่ครับใช่ครับตอนตอนนี้กำลังเอ่อดูได้อยู่ครับเพราะในที่เหลือแสนกว่าไร่เนี่ยตอนนี้ก็เตรียมทางกรมชลประทานเตรียมแล้วครับแล้วก็เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่เอ่อตอนนี้เนี่ยเอ่อน่าจะยังไม่มีผลกระทบกับกับตัวมวลน้ำเท่าไหร่แต่เราก็เตรียม
อ๋อ
ลดน้ำเอาไว้แล้วคือทันทีถ้า
เป็นที่ดอนอย่างเงี้ยแหละฮะอ่า
อันนี้เป็นที่ลุ่มเหมือนกันครับเป็นที่ลุ่มแต่ตรงนี้
อ๋อที่ร่วมเหมือนกันใช่ใช่
น้ำน้ำอาจจะยังไปไม่ถึงแล้วก็มีการทำนบบางส่วนแล้วก็บางส่วนเราก็สนับสนุนในเรื่องของเครื่องสูบน้ำลดน้ำรถบรรทุกน้ำไว้แล้วครับ
อ๋อครับ อืมครับ ครับอันนี้ก็มีปริมาณที่น่าจะเก็บเกี่ยวได้ทันพอดีนะครับกับช่วงที่เพราะฉะนั้นเนี่ยในในพื้นที่ภาคกลางนึกว่าผมเข้าใจว่าฤดูกาลของเขามันยังไม่จบนะฮะคุณธิติฮะ
ใช่เออใช่ครับใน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 หลายๆจุดเนี่ยครับนอกนอกจากคือคือตอนนี้จุดที่วิกฤตเดิมปีที่แล้วเนี่ยที่เราห่วงมากๆก็คือพื้นที่ลุ่มต่ำนี่แหละครับแต่ในพื้นที่เอ่อ
ครับ
ภาคกลางทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะยังน่าจะยังเกี่ยวกว่าจะเกี่ยวเสร็จจริงๆก็ตุลาปลายปลายตุลา
ตุลาอืม
ครับแต่ตรงนั้นเนี่ยตอนนี้ที่ที่เราเฝ้าระวังแล้วเนี่ยเอ่อยังไม่น่ากังวลเท่าไหร่เพราะว่าปริมาณน้ำฝนที่ที่ตกลงไปเนี่ยยังยังยังไปไม่ถึงอาจจะเป็นพื้นเออจะต้องส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าครับ
ฮะฮะอ่าเพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าอย่างเวลาที่เราจะสำรวจความเสียหายด้านการเกษตรเนื่องจากว่ามันฤดูกาลมันไม่เท่ากันไม่พร้อมกันทั้งประเทศเรามีหลักการยังไงฮะคุณธิติฮะ
อ๋อครับตรงตรงนี้เนี่ยในเรื่องในเรื่องการเอ่อที่ที่เราดูครับเพราะว่าก็จะมีในช่วงนี้ครับที่เราจะเก็บเกี่ยวก็คือปลูกปลูกกันตั้งแต่เริ่มปลูกกันตั้งแต่ตอนฝนมาคือพฤษภานะจนตุลาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าทุกภาคเลยยกเว้นภาคใต้ภาคใต้เนี่ยจะเริ่มเริ่มประมาณเดือนพฤศจิกา
ครับ ครับ อ่าครับ
นะครับที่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 จะเริ่มที่จะเริ่มมีการเอ่อเก็บเกี่ยวกันนะครับ
ครับ ครับอ่า
ทีนี้ตอนตอนนี้เนี่ยในในในส่วนที่เราทั้งประชาสัมพันธ์ทั้งดำเนินการเนี่ยเราก็ประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรได้ได้รับทราบว่าปีนี้สถานการณ์น้ำจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ทั้งน้ำที่อยู่ในเขตชลประทานซึ่งเรามีแหล่งน้ำอยู่แล้วนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็การการที่จะบริหารจัดการน้ำในในนอกเขตชลประทาน อันนั้นก็ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องครับแล้วก็อย่าง
อืม
พื้นที่ที่วิกฤตอย่างที่เมื่อกี้ที่นำเรียนนะครับในพื้นที่ลุ่มต่ำอันนี้เราก็เราก็ขอให้ประชาชนเกษตรกรนะครับได้ได้ปรับระบบการผลิตเลยก็คืออาจจะ
ฮะ
ปลูกข้าวเร็วหน่อยเพื่อให้เพื่อให้หนีน้ำหนีหนีช่วงฝนที่ทันนะครับ
อ่าครับ อ๋อจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนมากนะครับอันนี้ก็เรียกว่าอะไร
ใช่
ให้อยู่กับธรรมชาติ
อย่างอย่าง ใช่ครับใช่ครับก็ก็ต้องปรับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเกษตรกรอาจจะปลูกเอ่อปลูกในช่วงที่ที่ที่เคยคุ้นเคยก็คือประมาณช่วงเดือน
<laughs> นะครับ อ่า
เดือนพฤษภาแต่ตอนนี้เนี่ยบางบางจุดบางพื้นที่เนี่ยเราก็คงจะต้องขอเปลี่ยนแล้วก็ถ้าถ้าจังหวะที่เราสามารถที่จะบริหารจัดการน้ำได้ก่อนเราหาหาน้ำเกษตรกรได้ก่อนเนี่ยเราก็จะขอให้เกษตรกรได้ปรับ
ใช่ครับ อืม
ครับก็อย่าง
อืม
ที่นำเรียนไปสักครู่เนี่ยครับอย่างในพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ล้านกว่าไร่ซึ่งซึ่งปีที่แล้วเนี่ยได้รับ
ครับ
ผลกระทบค่อนข้างสูงเนี่ยปีนี้ก็น่าจะน่าจะไม่มีผลกระทบตรงนั้นแล้วครับ
อ่าครับเอาละเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวดูตัวเลขความเสียหายประเมินกันทุกเดือนไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้เราติดตามสถานการณ์กันทุกวันเลยครับ
ทุกวันเลย
ในส่วนของกระทรวงเกษตรต้อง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 ติดตาม
<laughs> ต้องทุกวันนะอืม
ก็ก็เป็นเป็นความยากลำบากอยู่นิดนึงครับตรงที่ว่าเอ่อคือถ้าปริมาณน้ำไม่ลดเนี่ยเราก็ลงไปสำรวจไม่ได้อันนี้อันนี้
ครับ นั่นแหละสิครับ
ครับ
ครับเอาละเพราะ
แต่ตอนนี้เนี่ย
ฮะ
ครับผม
เชิญครับเชิญครับเชิญต่อฮะเชิญฮะ
อ๋อครับก็อย่างนี้ครับเรียนเรียนอย่างนี้ครับก็ก็ได้รับความกรุณาจากทางกระทรวงมหาดไทยโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคือ
ครับ
บางจุดที่ที่จะต้องได้รับการยอมรับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยน้ำท่วมมานานแล้วเสียหายจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ว่าท่านก็จะได้ให้ทาง ทางฝ่ายปกครองเนี่ยได้ช่วยมาสนับสนุนการดำเนินงานกับเราด้วยแล้วก็ดูเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ไปครับบางบางพื้นที่เนี่ยเราสามารถที่จะ ประเมินได้แล้วว่าน่าจะได้รับความเสียหายแน่ๆ
อืม
นั้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถทำข้อมูลทำ จัดประชุมเพื่อที่จะรับรองพื้นที่ตรงนั้นได้
ครับ
บางบางจุดบางจุดเนี่ยก็ก็ใช้วิธีการทางปกครองแทนอาจจะไม่ต้องข้อมูลเชิงประจักษ์มากนักเพื่อเพื่อเพื่อที่จะได้ดูแล
อืม
เกษตรกรได้ให้มีการช่วยเหลือได้เร็วขึ้นจริงๆครับ
ครับ อ่ากับแต่จริงๆเกษตรกรเนี่ยเขาจะมีรายชื่อต้องขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรกับกระทรวงเกษตรอยู่แล้วใช่ไหมฮะโดยหลักการ
ใช่ครับใช่ครับได้มีมีมีการขึ้นทะเบียนไว้หมดแล้วครับทั้งทั้งด้านพืชทั้งด้านประมงทั้งด้านปศุสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ อ๋อง่ายหน่อย
ก็พร้อมที่จะทันทีคือตอนนี้เกษตรตำบลนะครับท่านเกษตรตำบลเกษตรอำเภอ ประมงอำเภอปศุสัตว์อำเภอเนี่ยก็จะมีรายชื่อเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ของแต่ละท่านอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็ถ้าถ้าเกิดประสบเหตุเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปได้ทันทีหรือถ้าถ้าท่านเกษตรกรท่านเอ่อออกมาได้ออกมามาข้างนอกได้ท่านก็อาจจะมาแจ้งเราได้เลยก็ก็จะเร็วขึ้นครับ
ครับ อืม ครับ อ่าครับเอาละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องสำรวจกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนเรื่องของมาตรการในการเยียวยาและฟื้นฟูเราเตรียมการไว้ยังไงนะครับคุณธิติฮะ
ครับก็เดี๋ยวออกเมื่อกี้ขอประทานโทษครับขออนุญาต
อ่าเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
พอดีมันจะมีด้านประมงด้านประมงอยู่อีกนิดหน่อย
อ๋อประมงอ่าอ่าครับครับครับเชิญเลยครับ
ทบอยู่อีกบางส่วนนะครับ ด้านประมงได้ได้รับผลกระทบประมาณยี่สิบสี่จังหวัดแค่นั้นเองแล้วก็ด้านด้านปศุสัตว์น้อยครับแค่เก้าจังหวัด
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ในในส่วนที่เราที่ดูแลที่จะช่วยเหลือ เอ่อตอนนี้เนี่ยที่เราวางแผนที่จะช่วยเหลือเฉพาะหน้าไว้เนี่ยก็จะมีทั้งในเรื่องของเอ่อเครื่องสูบน้ำอย่างเมื่อกี้ที่นำเรียนนะครับเราติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้มีเครื่องผลักดันน้ำทางกรมชลประทานเตรียมเครื่องผลักดันน้ำน้ำไว้นะครับเพื่อที่จะเพื่อที่จะดันน้ำออกจากพื้นที่ให้ได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องเรื่องด้านปศุสัตว์เนี่ยเราก็เตรียมเอ่อ
ครับ
ทั้งตั้งแต่ก่อน ก่อนเกิดเหตุแล้วนะครับเราก็สำรวจพื้นที่ที่เป็นที่ดอนที่สูงนะครับที่จะสามารถอพยพสัตว์ได้นะครับแล้วก็เฝ้าระวังในจุดที่เราคิดว่าเกษตรกรกลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงจากจากผลกระทบจากอุทกภัย
ครับ ครับ
เราก็เตรียมที่เตรียมอุปกรณ์ที่จะสามารถไปสนับสนุนเรื่องการอพยพสัตว์เอาไว้นะครับแล้วก็ดูเรื่อง
อืม
หญ้าเรื่องอาหารสัตว์ เรื่องการดูแลสุขภาพสัตว์ถ้าเกิดประสบผลกระทบนะครับ
ครับ
อันนี้ในด้านสัตว์นะครับแล้วก็ในด้านน้ำเมื่อสักครู่ทีนี้กรณีที่เราจะไป ดำเนินการหลังจากนี้นะครับถ้าหลังจากที่น้ำลดลงแล้วหรือว่าช่วงที่เราสามารถเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะรีบไปเร่งสำรวจความเสียหายนะครับเพื่อช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง
ครับ
นะครับทั้งด้านพืชประมงแล้วก็ปศุสัตว์เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีการ จัดหน่วยเคลื่อนที่ออกปฏิบัติการครับคือเราต้องให้บริการเกษตรกรเพื่อให้คำแนะนำฟื้นฟูแล้วก็ดูแลทั้งด้านพืชประมงปศุสัตว์เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ว่าถ้าทันทีที่น้ำลดลงปุ๊บเนี่ยเอ่อก็คงจะต้องดูก่อนว่าดินมีปัญหาหรือเปล่าอุ้มน้ำไว้แค่ไหน
อืม อืม
พืชเริ่มประสบปัญหาหรือเปล่าอันนี้ก็จะมีมีหลักทางวิชาการที่ที่ที่จะสามารถไปสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือได้นะครับอันนี้มีหน่วยหน่วยเคลื่อนที่ออกไปปฏิบัติการอยู่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างเมื่อสักครู่ครับอย่างในพื้นที่เนี่ยอย่างในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะมีพื้นที่ดอนพื้นที่ลุ่มไม่เท่ากันอันนี้เนี่ยทางกรมชลประทานก็เตรียมที่จะเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำแล้ว
ครับ
ครับเพื่อเพื่อให้ผลกระทบน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ หลังจากนี้เนี่ยก็เตรียมในเรื่องของที่จะดูในเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย
ครับ
นะครับ ในเรื่องของ จุลินทรีย์สารเร่งพอดอนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้น้ำน้ำกลับเข้าสู่สภาพ
อืม
เดิมได้เร็วขึ้นแล้วก็ถ้ากรณีที่เกษตรกรท่านประสบภัยจริงๆเนี่ยก็จะมีการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์กล้าพันธุ์บางส่วนนะครับทั้งพันธุ์ข้าวพันธุ์ผัก
ครับ
นะครับเพื่อให้สามารถที่จะ ดูแลแปลงการผลิตได้นะครับแล้วก็มีสารเชื้อราไทโคเดอร์มาครับในพื้นที่ที่
ครับ
น้ำแช่ขังนานนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อรากันนะครับ แล้วก็ในในพื้นที่แหล่งน้ำเองเนี่ยก็หลังจากนี้เนี่ยครับก็ก็ถือเป็นเป็นเป็นโอกาสในส่วนหนึ่งในในในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมอยู่เนี่ยก็ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อให้เพื่อให้ เป็นเป็นแหล่งเป็นแหล่งอาหารที่จะ
แหล่งโปรตีน
ที่ครับผมเป็นแหล่งอาหารในพื้นที่ให้ให้รักษาสมดุลกันต่อไปนะครับก็อย่างน้อยในช่วงที่ยังสามารถผลิตได้เนี่ยก็
ครับ
หลังจากนี้ไปเนี่ยก็ก็จะมีมีปลาพอให้สามารถเป็นอาหาร ในชุมชนได้นะครับ
อืม
ครับอีกสองส่วนที่ที่เป็นเรื่องเครื่องจักรเครื่องมือเลยเครื่องจักรเครื่องมือเนี่ยก็เตรียมการที่จะซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องจักรชงในการเกษตรถ้าเกิดกรณีที่ขนย้ายไม่ทัน
ครับ
เอ่อ เอ่อน้ำท่วมไปแล้วอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะมีหน่วยที่เข้าไปดูไปไปดูแลไปสนับสนุนให้แล้วก็
ครับ
ทางกรมชลประทานก็ทันทีที่น้ำลดลงเนี่ยก็จะสำรวจตัวคันคูคลองสำรวจความเสียหายในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านชลประทานต่างๆเพื่อให้
อืม
สามารถที่จะเตรียมรับน้ำลูกถัดๆไปได้อีกครับ
อ๋อฮะ
อันนี้คือคือคือส่วนที่จะเตรียมเตรียมไว้ดูหลังจากที่
ก็
น้ำลดลงไปแล้วนะครับอันนี้แล้วก็บางส่วนเนี่ยตอนนี้ได้ออกปฏิบัติการในพื้นที่แล้วเพราะอย่างที่นำเรียนว่า หลายๆพื้นที่เนี่ยน้ำเริ่มลดลงไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นมาตรการที่ปกติเราก็เป็นเรียกเป็นเป็นวิธีปฏิบัติตามปกติเลยใช่ไหมฮะ
เป็นวิธีปฏิบัติตามปกติที่ที่ที่เน้นย้ำกันทุกปีครับแล้วก็
ครับครับ
ปีนี้เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วครับตั้งแต่ขึ้นขึ้นหน้าฝนเลยเนี่ยท่าน รัฐมนตรีว่าการท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยก็ได้เน้นย้ำทุกหน่วยปฏิบัติในพื้นที่ครับว่าว่าให้เร่งดำเนินการตามมาตรการนี้
อ่า
ให้ให้ชัดเจนขึ้นครับ
ครับอ่าทีนี้ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหมครับคุณธิติครับ
ก็มีมีมีสองส่วนครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่นำเรียนครับถ้าถ้าถ้าหลังจากหรือประสบภัยแล้วเนี่ยมาแจ้งไว้ก่อนได้นะครับแล้วก็
อืม
เกษตรกรก็สามารถยื่นแบบคำร้องขอรับความช่วยเหลือได้เลยที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานประมงอำเภอแล้วก็สำนักงานปศุสัตว์อำเภอในทุกพื้นที่ครับ
ครับ
แล้วก็เตรียมเอกสารหลักฐานนี้ก็แค่บัตรประชาชนเท่านั้นเองครับ
โยอย่างเดียวเหรอฮะอ๋อ
แค่บัตรประชาชนเพราะว่าเรามีสมุดทะเบียนแล้วเราก็มีฐานข้อมูลออนไลน์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถ้าเกษตรกรท่านถือสมุดทะเบียนมาด้วยก็ก็จะจะรวดเร็วยิ่งขึ้นแค่นั้นเองครับ
อ๋อครับครับครับ อ๋อครับครับ
แต่ตอนนี้แค่คนก็สามารถเช็คตรวจสอบได้แล้วครับแล้วก็อย่างที่นำเรียนครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราในพื้นที่เนี่ยก็ ทราบพอทราบอยู่แล้วเพราะว่าเรามีเรามีพิกัดแปลงเรามี พื้นที่ข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ที่ที่ท่านมาขึ้นทะเบียนไว้พอจะทราบอยู่แล้วว่าท่านไหนได้รับผลกระทบบ้างครับถ้ายืนยันมาตรงกันแล้วก็ลงไปสำรวจความเสียหายร่วมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถดำเนินการช่วยเหลือได้เลยครับ
อืม ครับ อ๋อก็เหมือนกับเป็นการไปยืนยันตัวตนนะนะครับว่าเราเดือดร้อนจริงๆแต่ว่าพื้นเรื่องพื้นที่เรื่องการสำรวจอะไรพวกนี้มันก็มีขั้นตอนมีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมฮะโดยปกติ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่เราเรียนนะครับคือทางทางปกครองโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านท่านท่านก็ได้สั่งการเน้นย้ำทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ครับ
เราก็จะทราบตัวตนของเกษตรกรเราอยู่แล้วเพราะว่า
ฮะ
เราเราทราบอยู่แล้วล่ะครับว่าว่าพื้นที่ตำบลนี้เนี่ยน้ำท่วมเนี่ยเกษตรกรมีจำนวนเกษตรกรอยู่เท่าไหร่ครับ
อืม ครับอ่ะเอาล่ะเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วไม่น่าห่วงอะไรเพราะว่าถ้าถ้าเกิดสถานการณ์ไม่หนักมากเนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันหนักกว่าที่เราประเมินเอาไว้เนี่ยเราจะทำยังไงคุณธิติเพราะบางทีมันควบคุมไม่ได้นะฮะลมฟ้าอากาศคุณธิติฮะ
ใช่ครับปีปีปีนี้ปีนี้ก็ยัง <laughs> ก็ยังกังวลอยู่ครับเพราะว่าในในหลายๆพื้นที่คือตอนนี้ในภาพรวมก่อนนะครับขออนุญาตนำในภาพรวมก่อนเนี่ยตอนนี้ในภาพรวมทางทางทางภาคเหนือก็ยังกังวลอยู่บ้างนะครับ
ฮะ ครับ
ทางภาคเหนือก็ยังกังวลอยู่บ้างแต่ก็เอ่อตอนนี้ที่เรา เอ่อทางกรมชลประทานเนี่ยก็ได้ดูสถานการณ์เป็นเป็นลำน้ำลำน้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคาดว่าคาดว่าตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าฝนตกมาช่วงตุลาถ้าเกิดเรามีพายุเนี่ยตอนนี้เราก็เริ่มเอ่อค่อยๆพร่องน้ำในอ่างบางส่วนเพื่อเตรียมรับเตรียมรับฝน
ครับ อืม
แต่กรณีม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 ีพายุเข้ามานะครับก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่น่าจะจะมีผลกระทบเท่าไหร่เพราะว่าอย่างเขื่อนหลักใหญ่อย่างภูมิพลสิริกิติ์เนี่ยครับ เห็นตกตกกันเยอะขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ก็ยัง
ยังได้อีกเยอะ
ความจุยัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับยังยังรับได้อีกเยอะนะครับ ในส่วนของในส่วนของภาคกลางเนี่ยภาคกลางตอนนี้เนี่ยเขื่อนป่าสักก็ยังมีแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งซึ่ง
อ๋อ
ถ้ามีพายุเข้ามาอีกสักลูกหรือสองลูกเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเก็บเก็บไว้ได้พอดีนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยทางกรมกรมชลประทานก็คำนวณจากข้อมูลฐานข้อมูลย้อนหลังด้วยนะครับว่าถ้ากรณีมีพายุขนาดนี้ฐานต้นทุนน้ำขนาดนี้เนี่ย
อืม ฮะ
ก็บางเขื่อนเนี่ยอย่างอย่างกรณีเขื่อนป่าสักเนี่ยก็เร่งก็เร่งระบายน้ำพอสมควรละครับเพื่อเพื่อที่จะรองรับพายุลูกใหม่
ครับ อืมครับเอาเป็นว่าก็ไม่ต้องกังวลอะไรส่วนใครที่อาจจะไม่เคยเจอว่าปริมาณน้ำตามคลองคลองหกวาคลองแปดวาเขามีระดับขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนี่คือวิธีการบริหารจัดการน้ำนะคุณธิติฮะ
ใช่ครับใช่ครับโอ้ขอบพระคุณมากเลยครับที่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 ช่วยให้ เป็นเป็นเป็นข้อมูลให้กับประชาชนด้วยนะครับถ้าเกิดท่านได้รับฟังด้วยเพราะว่าอันนั้นอันนั้นก็เป็นเป็นวิธีการครับเพราะว่าเราเราก็พยายามที่จะพร่องน้ำเพื่อที่จะรอรับ
นั่นเลยครับ
สถานการณ์เหมือนกันเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเอ่อภัยพิบัติค่อนข้างน่ากังวลจริงๆครับเพราะว่าเวลาฝนที่
ครับ
โดยปกติอย่างข้อมูลย้อนหลังเรื่องของที่พวกผมเคยเก็บเก็บมาเนี่ย
ครับครับเป็นไงครับ
จะไม่ค่อยมีพายุต่อเนื่องขนาดนี้
อ๋อฮะ
นี่ขนาดเดือนเดือนสิงหาเนี่ยครับ สถานการณ์อย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยมรสุมมาก็สองถึงสิบ แล้วก็ไม่ได้หยุดเลย สิบเอ็ดถึงสิบสามเป็นมู่หลานต่อ
ครับ
แล้วก็เว้นให้เราแค่ประมาณเจ็ดวันแล้วก็มาต่อยี่สิบถึงยี่สิบสองอีก
อืม
อ่าพอเป็นแบบนี้ครับเอ่อสถานการณ์เนี่ยบางทีพอพอฝนตกมาปริมาณเยอะขนาดนี้เนี่ยบางทีการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ก็ก็ก็อาจจะไม่ทันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นธรรมชาติของเราแต่ก่อนเนี่ยถ้าค่อยๆทยอยตกมาแล้วก็ปริมาณไม่
โอ้ไม่เป็นไรเลย
สูงนักก็ก็อย่างน้อยก็ยังส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องซึมลงดินละ
ครับใช่
แต่ตอนนี้ก็ลงมามาแมสใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆขนาดนี้จะฝัดหมดเลยคือ
อืม
ปัดท่วมไปหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นความลำบากครับ
ครับครับอ่ะเอาละครับเอาเป็นว่าไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะครับเดี๋ยววันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับคุณธิติครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับผมครับครับขอบพระคุณครับคุณสุรพัฒน์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ กับคุณธิติโลหะปิยพันธ์นะครับผู้ช่วยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณฟังครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับวันนี้เรื่องของอังกฤษยกเลิกภาษีน้ำตาลในน้ำอัดลมนะครับ จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรแล้วก็บ้านเราจะเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับนายแพทย์ดนัยทีบันดานายแพทย์ทรงคุณวุฒิ สาธารณสุขนิเทศกระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อเคหะ จี เอส บี Premier Home ซึ่งเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะ นำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้ในการซื้อบ้านระดับพรีเมียมเนี่ยนะครับคำถามคือสินเชื่อนี้ จะให้วงเงินสินเชื่อขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่นะครับขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่หรือว่าตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปนะครับส่งคำตอบมาแล้วกันนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ